น้องทั้งหนองไข่ในบ้านนี่
อันนี้ก็แม่
โอ้ย
เอาน้องคายคือหน่อยก็ฟังไส้บัดเนี่ย
เออสูสีกันตัวนี้
มันมาผัวเขาบ่นะเท่านี้มันว่าสปอร์ตแต่ไปหามาผัวคนมาเนี่ย
โอ้ยเนาะ
มาผัวเขาเด้อพ่อนะ
ป๊าดทัวเดี๋ยวมากูท่วงอีห้าจักบาทก่อน
เป็นหยังล่ะล่ะ
เอาไม่ใช่ท่วงจังหวัดทวงสงกรานต์ปีหน้าแม่กู้อยู่ว่าไม่ใช่ทวงหยัง
เฮ้ยเมืองหนักวันมึงกวนมั่วซะโลเล่เว้ย
อุ้ยมาบังหน้าแต่ของว่ามันที่รอใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีหลาหันขังกันน่ะ
เออ
โอ้ยกวนเหลียวฉี่อ้อยไปสัน
มันมาขึ้นแล้วสิอ้อย
หันหลังหันหลังหัน
คือหยัง
โอ้ยกวนแม่งบงคือ
เอาสุดมันเป็นสุดเด็กน้อยเขาไปลอยมา
โอ้
ก็เลยใส่แต่ซ้ำนี่
มื้อนี้เฮามายามพี่น้องทางอ่าหนองคายเนาะพี่น้องอยู่อำเภอเมืองอยู่บ้านบอนเนาะมื้อนี้เนาะโอ้ยพี่น้องฟังซ้ายพี่น้องฟังขวา
หนองคาย บ้านบอน อ่า
ทางหน้าทางหลังมาเมิดอยู่ไสเนาะขอเสียงแม่อุ้มนะเร็ว อยู่ไสล่ะ
ไปก่อน
แม่อุ้มแม่แบ้แม่หยังเนี่ยนะ
แล้วก็สีบอนังตอนนั้นแล้วสีอุ้มอย่างเดียว
วายนกตัวเนี่ย
เฮ้ย
ยังอีกบ้านนี่ โอ้ยเนาะหมู่เจ้ากระไดเนาะ
คนใหญ่ตีบตัวน่ะลงไปลงไปลงไปเวลา
ตัว
โอ้ยมาสามสองมันแม่ได้แม่เอ้ย
โอ้ยผู้งามพัน
ฮะ เอา
เฮ้ย
หนูบ่มาผัวเขาไม่เมีย
มาจากไหนเนาะ โอ้ยอย่ามาจกนมตัว ค่อยเป็นกระเทย
มีคำคมฝากผู้สาวนะบ่นี่
ฮะ
ก็เห็นผู้สาวเราอยากจีบสาวเราไปยังสั่นนี่
เอาจีบมึงกันนะจีบจังไหน
จีบจังไหนมาติ
โอ้ย
อันสาวๆของเราแสนน่ารัก ดั้งก็หักมีนมก็
ฟังคอยสิบอก
มาจังไหนล่ะ
ซุมือนี้มันยุคพัฒนา
เออ
เออ เกิดเป็นหญิงอย่าสะดิ้งเกินขอบเขต
นั่น
มีกิเลสติดตัวจะมัวหมอง อันชายใดใครเล่าเขาจะมอง หืมเป็นหนองสองบาทมึงขาดทุน
เป็นน้องว่าได้ละขาดทุนเลยที มีอยู่นี่ใหญ่อยู่ของเขาอยู่ที่คำคมคำจัง
อันเขาเขาบอกแทนผู้หญิงเนาะหันนี้เนาะ
เออแก่
ทุกตัวว่าให้เล่าหรือเออสิว่าแทนเล่า
เออแก่นะ
มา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 
ถึงไม่สวยฉันก็ รวยติดอันดับ พูดเรื่องทรัพย์มีมากมายตั้งหลายแสน สิ่งที่ขาดในตอนนี้ก็คือแฟน ควยเท่าแขนมีมากมายให้เยอะมาก
ฟังมันมีอีก
นี่หยัง
หญิงจะงามงามของใหญ่ใช่ใบหน้า
เออ
อ่านใจเขาเลย
หญิงจะสวยสวยบางขาใช่ตาหวาน หญิงจะแก่แก่ลีลาอยู่ได้นาน ประสบการณ์ต้องผ่านชายหลายๆคน
สวยๆหิวงี้เหา
วายโอ้ยเอาบ่ต้องว่าหลายใหญ่ห่างผ้าพี่น้องมวลพี่น้องชื่นรถ
ผ้าพี่น้องมวนเอาไปแบบว่าเพิ่น
เฮ้ยไม่ถูกรถก่อนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชื่อไม่ถูกรถครับพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้องทางหนองคายเนาะเนาะ พี่น้องทั้งฝั่งซ้ายน้ำ
โอ้อาจารย์รุ่งโรจน์เพชรคำชัยตัวนี้
คนละคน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  เอาพี่น้องร่วมกันฟังกันพี่น้องครับผมครับ ชีวิตลุกโลดนั้นโลดโลดเป็นคนความลำเค็ญ ว่าเป็นมากินเป็นเด็กของนาเกิดมาบนดินต่อสู้หากินเพื่อถิ่นกันดารต้องเลยทำนาฝนมาฝนทางตามธรรมชาติน้องคนอีสานจากบ้านลาทุ่งเข้ากรุงหางานหน้าไทยบ้านกับบ้านทำนางานไม่เป็นลาเจ้านายชักเบื่อลาไม่เอาเลย เองไม่ต้องมาหอบความสงสารละมือปาดน้ำตาชีวิตด้อยค่าต้องต้องร้อยสาวในไม่แล้วพ่อแม่ตกยากเกิดมาลำบากอาชีพการคือเพราะความยากไร้จำใจมาเชิญต่อสู้หาเงินเพื่อเรื่องชีวาร้องเพลงลำดวนมีวันมาเด่นใจจึงอยากเห็นกับร้องของฟ้าโชคไม่อำนวยต้องไม่นำพาพ่อแม่พี่ป้าอาบังคงเทนำผมไปฝากคนในลำเด่นกระบวนสิทธิ์ให้เป็น อาจารย์วงเชยังไม่ดังโลกกับผมงงสุขีกลับมาอีกทีในแบบลำเพลินนักเขียนคนใหม่ละภูมิใจเยืนยืนผมเพิ่มจนเกินน้ำตาเจอพื้นอาจารย์ประจิตคนคิดชวนเชิญฟังจะเพลิดเพลินแต่มีคำเตือนลูกโลดเพชรธงชัยใครใครรู้จักละผลงานเป็นหลัก มีใครไหนเหมือนแข่งเรือเสียหลักตักสาวห้างเครื่องร้องไห้ใส่เดือนคิดถึงการเป็นผลงานต้นสอนฟ้องพ่อซ้อไม่ละลืมแล้วใจแข่งไปไม่เห็นแฟนเชียร์ตลอดวันวันมาเด่นผมไม่เคยเป็นคนดังลืมตัวคนใจใจช้ำย้ำใจช้ำเย็นเป็นจนเจ็บเกิดไปเหนือหัวกาบเยียงยางกับใจไม่กลัวบอกใครให้กลัวรับใจแฟนแฟน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ้านี่วันนี้ไปฉีดอีกแล้วนะเนี่ย
เอายกขึ้นวันน้ำกันพี่น้องครับผม
ขอเสียงผู้ถือเลขได้แล้ว ถือว่า เอาไปรับจ้างสาวเฒ่าพี่น้อง